สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นต้นราชินีหินอ่อนนะครับนะฟอร์มค่อนข้างที่จะสวยขึ้นเสาแล้วนะครับนะค่อนข้างสวยเลยนะครับ แต่เจอปัญหานะครับ ลมแรงนะครับทำให้เสาเขาเนี่ยหักนะฮะ ครับเสาที่เขาหักเขาโค่นนะครับสำหรับเสานะครับที่เป็นเสาพลาสติกนะครับ ผมจะทำการแก้นะฮะแก้ไขเขานะครับนะ ผมจะใช้นะเป็นท่อแป๊บนะฮะใส่ลงไปนะครับ ยัดลงไปในจุดที่เขาหักนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคนนะเสร็จแล้วครับเราทำการแก้ไขนะครับนะจากเสาที่หักที่โค่นนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทรงเขาก็กลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับนะ ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ เบื้องต้นนะครับนะฮะกรณีที่เจอปัญหาเสาหักเสาโค่นนะครับ หลังจากที่แรงลมนะฮะได้ปะทะทำให้ต้นเสาพลาสติกของเราได้หักโค่นนะครับ แล้วก็ทำการแก้ปัญหาลักษณะนี้ได้นะครับ โดยใส่ท่อแป๊บนะฮะ เพียงเท่านี้นะครับต้นไม้นะฮะของเรานะครับ ต้นพลูราชินีหินอ่อนของเรานะครับ ก็กลับมาสวยนะครับ ฟอร์มสวยเหมือนเดิมแล้วนะครับนะก็ลองไปทำดูนะครับ ก็นำเทคนิคดีๆมาแชร์ให้ทุกคนนะที่อยู่ในเพจในช่องของเราได้ติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ